ในที่สุดฝูงแกะก็ถูกต้อนเข้าคอกจนได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Movie4U กันอีกครั้ง และก็อย่างเช่นเคย เราก็ยังอยู่กันที่ซีรีส์สุดเดือดอย่าง Spartacus เรื่องราวดำเนินมาจนถึง EP ที่ 6 ของซีซั่น 3 แล้ว หลังจากที่ EP ก่อน เราได้เห็นพวกโรมันบุกเข้าโจมตีเมืองของพวกทาสจนพวกเขาต้องถอยหนีออกไปจากเมือง และ EP นี้เรื่องราวมันจะเป็นแบบไหน หากพร้อมกันแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาก็ต่อจาก EP ที่แล้ว หลังจากที่ประตูเมืองถูกทำลาย พวกทหารโรมันจำนวนมากก็พากันวิ่งกรูเข้ามาในนั้น พวกของแอกลอนจึงต้องรีบหนีไปจากตรงนั้นทันที และคาซัสก็เดินเข้ามาที่ประตูอย่างสง่าที่สามารถยึดเมืองได้อย่างง่ายดาย ทหารจำนวนมากของเขาได้วิ่งไปตามซอกซอยต่างๆ เพื่อจัดการกับพวกทาสที่ยังหลงเหลือ พวกเขาปรูพรมจัดการพวกทาสอย่างไร้ความปราณี ส่วนทางฝั่งพวกพระเอกก็ได้มาเจอกับทหารกลุ่มหนึ่ง และพวกเขาก็เข้าไปสู้กับทหารเหล่านั้น พวกเขาก็สามารถจัดการทหารเหล่านั้นได้อย่างไม่ยากเย็นมากนัก ตอนนี้พวกเขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าทหารเหล่านี้มันมาจากไหนกันแน่ เพราะพวกเขายังไม่รู้ว่าพวกทหารโรมันเข้ามาทางประตูเมือง พวกเขาคิดแค่ว่าพวกทหารโรมันมากับเฮอริคิโอเพียงทางเดียวเท่านั้น และในตอนนั้นพวกของแอกลอนก็วิ่งมาจนถึงที่นั่น และก็ได้บอกกับพวกพระเอกว่าประตูเมืองถูกพวกโรมันตีแตกไปแล้ว ฝั่งพระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เจ็บใจเป็นอย่างมาก ที่หลงกลซีซ่ากับเฮอริคิโอจนทำให้พวกเขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่นั่งลำบาก ตอนนี้พวกโรมันก็ใกล้จะเข้ามาถึงพวกเขาอยู่แล้ว พระเอกจึงรีบสั่งให้ทุกคนมุ่งหน้าไปยังประตูทางทิศเหนือ แต่ทางฝั่งแอกลอนก็ไม่ยอมไป เพราะเขาต้องตามหานาเซียก่อน ฝั่งพระเอกก็ให้คนที่เหลือหนีไปก่อน และเขาจะปักหลักอยู่ที่นี่เพื่อยื้อเวลากับพวกโรมันเอาไว้ ซึ่งคิกซัสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอมเด็ดขาด เพราะการทำแบบนี้เท่ากับฆ่าตัวตายชัดๆ และแล้วแกนนีคัสก็อาสาจะอยู่ที่นี่แทนพระเอก เขาบอกกับพระเอกไปว่าเจ้าคือผู้นำ หากว่าเจ้าตายพวกของเราก็จะเกิดภัยอันใหญ่หลวง แต่สำหรับข้านั้นไม่ใช่ข้าจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งซาชาก็ไม่อยากจะให้เขาทำแบบนี้ แต่แกนนีคัสก็ได้ตัดสินใจไปแล้ว และพวกของเขาอีกคนหนึ่งก็จะอยู่กับแกนนีคัสด้วย พวกเขามีกันอยู่สองคนที่จะหลอกล่อพวกโรมันเอาไว้ เพื่อให้พวกพระเอกกับคนอื่นๆ สามารถออกไปจากเมืองได้ทั้งหมด พระเอกก็เข้ามาบอกกับเขาว่าพวกเราจะรอเจ้าอยู่ที่หน้าประตูจนกว่าที่จะรอไหว หลังพูดจบพวกเขาก็รีบไป ซาชาเองก็รีบเข้ามาจูบแกนนีคัส และก็รีบตามพวกพระเอกไป จากนั้นแกนนีคัสกับคนของเขาก็พากันวิ่งตรงไปหาพวกโรมัน ส่วนทางฝั่งนาเซียก็ยังคงต่อสู้กับพวกทหารโรมันอยู่ในซอกซอยของเมือง พวกเขาสังหารพวกโรมันไปเยอะมาก แต่ไม่ว่าจะจัดการไปมากขนาดไหน พวกนั้นก็ไม่มีวันหมด และยังคงหลั่งไหลกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และนาเซียก็เกือบจะพลาดท่า แต่โชคดีที่กัตตัสโจรสลัดที่แอบชอบเขาได้มาช่วยเอาไว้ และแอกลอนที่เพิ่งมาถึงที่นั่นก็เข้าไปสู้กับกัตตัส นาเซียจึงรีบบอกว่าเขาได้ช่วยข้าเอาไว้ แต่แอกลอนก็ยังไม่เชื่อ เพราะว่าเฮอริคิโอหัวหน้าของกัตตัสได้หักหลังพวกเขาได้ไปเข้าร่วมกับพวกโรมัน เขาเลยคิดว่ากัตตัสก็เป็นศัตรูด้วย ฝั่งกัตตัสก็บอกไปตามตรง ว่าข้าไม่รู้เรื่องเจ้ากำลังพูดถึงอะไรอยู่ ข้าเพิ่งสั่งมาเมื่อตะกี้นี้ และก็ไม่เห็นพวกคนของข้าสักคน แอกลอนที่ได้ยินแบบนั้นจึงยอมไว้ชีวิตเขา และก็พากันมุ่งหน้าไปยังสันเขาเพื่อสมทบกับคนอื่นๆ ส่วนทางฝั่งแกนนีคัสก็กำลังจะมาเผาคลังเสบียงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของพวกโรมันแต่ว่าเขาดันมาเจอกับซีเบลแอบหลบอยู่ในนั้นแกนนีคัสที่เห็นแบบนั้นก็ถามไปทันทีว่าทำไมเจ้ายังอยู่ที่นี่อีกฝั่งซีเบลก็ตอบไปด้วยความหวาดกลัวว่าข้ากำลังจะออกไปจากเมืองตามที่เจ้าสั่งแต่พวกโรมันก็เข้ามาซะก่อนข้าจึงต้องมาหลบอยู่ในนี้แกนนีคัสก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาเริ่มทำการเผาคลังเสบียงอาหารแล้วก็พาซีเบลออกไปจากที่นั่นส่วนทางข้างนอกพวกทหารโรมันก็ไล่จัดการพวกทาสที่ยังหลงเหลืออยู่ในเมืองแห่งนั้นคัสซัสก็จัดการพวกนั้นอย่างเมามันเพียงไม่นานพวกทาสก็ไม่เหลือแม้แต่คนเดียวและทันใดนั้นพวกเขาก็ได้เห็นไฟที่กำลังลุกไหม้คลังเสบียงอยู่ลูกน้องของคัสซัสจึงรีบเข้ามารายงานว่าตอนนี้มีทหาร300นายกำลังเข้าไปดับไฟนั้นแต่คัสซัสก็สั่งไปทันทีว่าเรียกพวกเขากลับมาเดี๋ยวนี้และจงเคลื่อนพลไปยังข้างหน้าตามที่ข้าได้สั่งเอาไว้เขาบอกกับซีซ่าด้วยความมั่นใจว่าข้าได้วางแผนเอาไว้หมดแล้วข้าจะไม่ยอมตกหลุมพรางพวกมันหรอกเขามั่นใจเป็นอย่างมากว่ายังไงก็จะจัดการพวกของพระเอกได้อย่างแน่นอนและเขาก็รีบสั่งให้ทหารเคลื่อนทัพเพื่อไปยังประตูทางทิศเหนือทันทีส่วนพวกทาสที่มีจำนวนมหาศาลก็ยังคงมุ่งหน้าออกไปจากประตูเมืองขบวนของพวกทาสจำนวนมหาศาลได้เดินเป็นแถวยาวมุ่งหน้าไปตามสันเขาเพื่อหนีจากพวกทหารโรมันส่วนทางฝั่งแกนนีคัสก็ได้มาเจอกับพวกทหารโรมันกลุ่มใหญ่พวกเขามีกันแค่2คนแต่ก็ช่วยกันจัดการพวกทหารเหล่านั้นไปได้เยอะมากและแล้วพวกของเขาก็โดนเข้าให้อย่างจังจนทำให้เขาเสียชีวิตคาที่แกนนีคัสที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปจัดการทหารเหล่านั้นจนสามารถจัดการได้ทั้งหมดและก็รีบพาซีเบลหนีไปจากตรงนั้นส่วนพวกของแอกลอนก็พากันมาจนถึงประตูเมืองและพวกเขาก็ต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเพราะพวกทหารโรมันใกล้เข้ามาถึงแล้วและไม่นานพวกทหารโรมันก็เข้ามาถึงที่นั่นจริงๆพวกนั้นได้เข้ามาประจันหน้ากับพวกพระเอกและทหารโรมันก็รีบจัดแถวเพื่อตั้งท่าที่จะจู่โจมฝั่งของพวกพระเอกเองก็เรียงแถวป้องกันประตูเอาไว้เพื่อไม่ให้พวกโรมันเล็ดลอดออกไปได้จากนั้นทั้งสองฝั่งก็วิ่งเข้ามาฟาดฟันกันอย่างดุเดือดพระเอกก็เลยทำการเผาเชือกเพื่อจะปิดประตูเพื่อไม่ให้ทหารโรมันไล่ล่าคนของเขาได้คนของพระเอกค่อยๆทยอยออกไปทีละคนทีละคนจนเหลือแต่คิกซัสกับพระเอกที่ยังอยู่ในเมืองและในตอนนั้นเชือกก็กำลังจะขาดทุกคนต่างรีบตะโกนบอกให้พระเอกกับคิกซัสออกไปเดี๋ยวนี้และพระเอกก็รีบสั่งให้คิกซัสออกไปก่อนส่วนตัวของเขาก็ยังคงต่อสู้กับพวกโรมันเหล่านั้นอยู่ตอนนี้ข้างในกำแพงเหลือเพียงแต่เขาคนเดียวเท่านั้นและคัสซัสก็เดินมาถึงที่นั่นทั้งสองต่างจ้องมองหน้ากันด้วยความแค้นและคัสซัสก็สั่งให้ไปจับตัวพระเอกแต่พระเอกก็หาจังหวะเหมาะๆและหลบออกไปจากประตูเมืองได้พอดิบพอดีประตูเมืองได้ปิดสนิททำให้พวกทหารโรมันไม่สามารถตามไปได้และคัสซัสก็ยังไม่ออกคำสั่งให้ตามไปโดยบอกว่ายังไงพวกมันก็ต้องตายแน่ตอนนี้เรารีบมาเก็บกวาดในเมืองกันก่อนเพื่อจัดการพวกทาสที่หลงเหลืออยู่ในนี้ให้มันหมดไปพวกทหารก็รีบทำตามคำสั่งพวกเขาออกค้นหาพวกทาสตามซอกซอยต่างๆทั่วเมืองจนมาถึงเช้าของอีกวันหนึ่งและก็สามารถจับเชลยได้พอสมควรส่วนทางแกนนิคัสกับซีเบลก็ได้แอบไปหลบอยู่ในห้องลับใต้คอกม้าที่ลอเรต้าเคยพาพวกโรมันมาซ่อนเอาไว้ตอนนี้ทั่วทั้งเมืองเต็มไปด้วยพวกทหารโรมันพวกเขาจึงไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ทำได้เพียงแต่หลบอยู่ในนี้ต่อไป ส่วนทางฝั่งคัสซัสก็สั่งให้ทหารของเขากินข้าวกินปลาให้อิ่มเพราะพรุ่งนี้เช้าเขาจะเริ่มออกเดินทางไปไล่ล่าพวกพระเอกและเขาก็ได้สั่งห้ามไม่ให้ชาวโรมันที่รอดชีวิตกลับเข้ามาในเมืองอีกจนกว่าพวกเขาจะจัดการพระเอกได้เพราะเขาป้องกันเอาไว้กลัวพวกทาสจะแฝงตัวเข้ามากับชาวโรมันเหล่านั้นส่วนทางฝั่งซีซ่าเมื่อภารกิจสำเร็จเขาก็ได้กลับมาใส่เครื่องแบบตัดผมโกนหนวดแต่งตัวเหมือนกับชาวโรมันปกติแถมคืนนี้คัสซัสก็ยังจะจัดงานเฉลิมฉลองที่สามารถยึดเมืองนี้มาได้อีกด้วยซึ่งนั่นมันก็ทำให้ซีซ่าไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เขาพูดขึ้นทันทีว่าสปาร์ตาคัสยังลอยนวลอยู่บนสันเขามีเลียเราควรจะตามไปไล่ล่าเขาตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่พวกมันจะลงจากสันเขานั้นฝั่งคัสซัสเองเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่าบนสันเขานั้นมันไม่มีทางหนีข้ารับประกันได้ข้าไม่ได้โง่เหมือนกับเกเบอร์หรอกนะที่ตายใจจนพวกนั้นกลับมาตลบหลังได้สีหน้าของเขามีความมั่นใจเป็นอย่างมากดูเหมือนเขาได้เตรียมการเอาไว้หมดแล้ว ส่วนทางฝั่งแกนิคัสกับซีเบลทั้งสองก็ยังติดอยู่ในห้องใต้ดินนั้นซีเบลก็ได้ทำแผลกับแกนิคัสทั้งสองเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นและซีเบลนั้นเธอมีความศรัทธาในเทพสูงมากและก็มองโลกในแง่ดีเสมอไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ย่ำแย่ขนาดไหนเธอก็ยังคงมีความหวังอยู่ตลอดความไร้เดียงสาและความคิดบวกของเธอนั้นก็พลอยทำให้แกนิคัสมีกำลังใจไปด้วยและก็ดูเหมือนแกนิคัสจะตกหลุมรักเธอเช่นกันส่วนทางฝั่งลอรีต้าเธอก็ถูกนำตัวกลับเข้ามาในเมืองเพราะว่าคัสซัสต้องการจะคุยกับเธอด้วยส่วนทางฝั่งคอริเลียตอนนี้เธอก็ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสกลืนไม่ได้คายไม่ออกกับสิ่งที่ไทมิเลียสได้ทำกับเธอเอาไว้เพราะเธอเองก็ไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคัสซัสฝั่งคัสซัสที่เห็นเธอเหม่ออยู่แบบนั้นเขาจึงรีบเข้ามาคุยด้วยแถมเขายังจะให้คอริเลียเข้ามาอยู่ในเมืองนี้กับเขาอีกต่างหากคอริเลียเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากและในตอนนั้นเธอก็ตัดสินใจจะบอกกับคัสซัสแต่ว่าไทมิเลียสก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อนคอริเลียจึงไม่กล้าที่จะพูดมันออกมาอีกฝั่งไทมิเลียสก็ได้เข้ามาขอบคุณคัสซัสโดยบอกว่าตอนนี้ข้าเข้าใจในคำสอนของท่านแล้วมันทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นเพราะมีคอริเลียคอยชี้ทางสว่างให้กับข้าฝั่งคัสซัสที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ดีใจเป็นอย่างมากที่เห็นไทมิเลียสกลับมาเป็นปกติอีกครั้งและเขาก็จะให้ไทมิเลียสเป็นเพชฌฆาตเพื่อสังหารนักโทษในคืนนี้เพราะมันจะยกระดับเขาให้สูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งและมันก็จะง่ายในการกลับมารับตำแหน่งอีกครั้งไทมิเลียสก็ไม่รู้จะทำยังไงได้เพียงแต่พยักหน้าทำตามคำสั่ง ตัดภาพกลับมาที่แกนิคัสกับซีเบล ตอนนี้ก็มีพวกทหารเข้ามาค้นบริเวณนั้นอีกครั้ง พวกนั้นงัดไม้ที่ปูบนพื้นออกเพื่อที่จะเช็คดูข้างล่าง แกนิคัสที่เห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว และในที่สุดหนึ่งในพวกทหารก็ได้เปิดประตูมาเจอกับซีเบล แต่แกนิคัสก็ได้ลากเขาลงมาและจัดการไปได้ จากนั้นเขาก็ได้ยื่นมีดให้กับซีเบลและบอกว่าหากมีใครลงมาในนี้ที่ไม่ใช่ข้าจงสังหารพวกมันให้หมด หลังพูดจบเขาก็ขึ้นไปข้างบน เพื่อสู้กับทหารโรมันเหล่านั้น ซีเบลก็อยู่ข้างใต้นั้นคนเดียวด้วยความหวาดกลัว เสียงการต่อสู้ได้ดังขึ้นเป็นระยะระยะ และไม่นานทุกอย่างก็หยุดเงียบสงบ ตอนนี้ซีเบลไม่รู้ว่าแกนิคัสนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และแล้วก็มีใครบางคนจะมาเปิดประตู ซีเบลก็รีบเอามีดมาจ่อคอตัวเองเพื่อจะฆ่าตัวตาย แต่โชคดีคนที่เปิดประตูมานั้นคือแกนิคัส เขาพูดกับเธอทั้งอารมณ์ขันว่าข้าชักจะเชื่อในเทพของเจ้าแล้วล่ะ มาลองดูกันว่าเราจะหนีพวกโรมันไปได้นานสักแค่ไหน และเขาก็พาซีเบลออกไปจากที่นั่น ส่วนทางฝั่งคอริเลียเมื่อเธออยู่คนเดียว ไทมิเลียสก็ได้เข้ามาขู่เธอไปว่าเจ้าห้ามบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับพ่อของข้าเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นข้าจะบอกกับเขาว่าเจ้ายอมพลีกายให้กับข้าเพื่อให้ข้าสบายใจ เขาต้องเชื่อคำพูดของลูกชายมากกว่าเจ้าอย่างแน่นอนฉะนั้นถ้าไม่อยากเดือดร้อนก็จงเงียบๆเอาไว้ ฝั่งคอริเลียก็ตอบไปทางน้ำตาว่าข้าดูแลเจ้ามาตั้งแต่เด็กไม่มีความหมายอะไรเลยอย่างนั้นหรอ ตอนนี้เธอเจ็บปวดมากเพราะเธอนั้นรักไทมิเลียสด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่กลับต้องมาโดนไทมิเลียสกระทำแบบนี้ และตอนนี้ความรักของเธอก็กลายมาเป็นความแค้น เธออยากจะเอาคืนไทมิเลียสแบบสุดๆ ส่วนทางฝั่งลอริต้าก็ได้กลับมาอาบน้ำแต่งตัว และกลายมาเป็นหญิงสูงศักดิ์คนเดิมอีกครั้ง จากนั้นเธอก็ได้ไปพบกับคาซัส คาซัสก็ได้ถามเธอเกี่ยวกับเรื่องของพระเอก โดยถามไปว่าสปาร์ตาคัสเขาเป็นคนยังไงบ้าง ข้าอยากจะประเมินคู่ต่อสู้ คนที่ข้าจะต้องได้รับมือในอีกไม่ช้านี้ ฝั่งลอริต้าเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปตามในสิ่งที่เธอเห็น โดยบอกว่าสปาร์ตาคัสดูเหมือนจะไม่ใช่สัตว์ร้าย แต่เป็นชายที่หัวใจเจ็บปวดและโหยหาความเท่าเทียม เขาสู้ในสิ่งที่เขาคิดว่าถูกต้อง ฝั่งคาซัสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า ถ้าอย่างนั้นเขากับข้าก็มีความคิดที่เหมือนกัน ต่างก็คิดว่าตัวเองเป็นวีรบุรุษ ส่วนคนอื่นนั้นชั่วหมด ต้องเอาไว้ดูในประวัติศาสตร์เพื่อตัดสินว่าใครคิดผิดกันแน่ แต่จนกว่าจะถึงวันนั้นพวกเราต้องแสดงบทบาทในส่วนของเรา หลังเขาพูดจบเฮอริคิโอก็เข้ามาในนั้น เพื่อมาเอาเงินค่าจ้างที่พวกเขาได้ตกลงกันเอาไว้ และหนึ่งในข้อตกลงนั้นก็คือตัวของลอริต้า เพราะเฮอริคิโอนั้นชอบเธอเอามากๆ และอยากจะได้เธอตั้งแต่เจรจากับพวกพระเอกแล้ว และคาซัสก็จะยอมยกลอริต้าให้กับเขาจริงๆ ฝั่งลอริต้าเมื่อรู้แบบนั้นก็หันไปพูดกับคาซัสว่าข้าเป็นชาวโรมันนะ แต่คาซัสก็ตอบไปทันที ว่าผู้ใดก็ตามที่ช่วยเหลือศัตรูพวกนั้นก็เป็นคนทรยศ และคนของเฮอริคิโอก็เข้ามาจับตัวเธอออกไปจากที่นั่น ตัดภาพมาที่ซีซ่า เขาได้เรียกไทมิเลียสเข้ามาหาเขาในห้อง เพราะตอนนี้ไทมิเลียสยังอยู่ในสถานะการเป็นคนรับใช้อยู่ ซีซ่าก็ได้รางวัลเป็นหญิงสาวสุดสวย2คน ที่คอยมาปรนเปรอให้ความสุขกับเขาอยู่ตลอด ไทมิเลียสก็ถามไปทันทีว่าเจ้าเรียกข้ามาต้องการอะไร และซีซ่าก็พรรณนาถึงความกล้าหาญของเขา ที่เข้าไปในถ้ำเสือจนสามารถถอนรากถอนโคนของพวกสปาร์ตาคัสได้ เขาเอาตัวของเขาไปเปรียบเทียบกับไทมิเลียสที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ล้มเหลวจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด ไทมิเลียสที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาตอบไปทันทีว่าเมื่อข้าได้ตำแหน่งของข้ากลับคืนมา วันนั้นเจ้าจะได้อยู่ใต้ตีนของข้า แต่ซีซ่าก็ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นและใช้ไทมิเลียสไปเอาไวน์กับหอยนางรมมาให้กับเขาอีก ไทมิเลียสก็ไม่รู้จะทำยังไงจึงต้องยอมทำตามคำสั่ง ส่วนทางฝั่งแกนิคัสกับซีเบล ทั้งสองก็ได้มาหลบอยู่บนหลังคา และพากันสอดส่องหาหนทางที่จะหนีออกไปจากเมืองแห่งนี้ และทันใดนั้นพวกเขาก็ได้เห็นเฮอริคิโอที่ผ่านมาตรงนั้น พวกทหารที่เฝ้ายามก็เข้ามาจะจับเขา แต่เฮอริคิโอก็ได้เอาตราของคาซัสออกมาให้ทหารเหล่านั้นดู มันเป็นเหมือนกับใบผ่านทาง เมื่อมีตรานั้นก็สามารถไปไหนมาไหนได้ทั่วเมือง ฝั่งแกนิคัสที่เห็นแบบนั้นก็มีความคิดอยากจะชิงเอาตรานั้น เพื่อที่จะหลบหนีออกไปจากเมืองแห่งนี้ เฮอริคิโอได้พาลอริต้าไปในที่แห่งหนึ่ง เขาหวังอยากจะให้ลอริต้าไปเป็นราชินีโจรสลัดเคียงข้างเขา จากนั้นเขาก็ได้ทำการตีตาประทับให้กับลอริต้า ลอริต้าก็ดิ้นอย่างสุดชีวิต เพราะการประทับตาก็จะทำให้เธอกลายเป็นทาสในทันที เธอร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง จากที่เคยอยู่สูงสุดเป็นชาวโรมัน พอถูกตีตาชีวิตก็ดิ่งลงเหว กลายมาเป็นพวกทาสไปโดยปริยาย และแล้วแกนิคัสก็เข้ามาในนั้น ฝั่งเฮอริคิโอเมื่อเห็นแบบนั้นก็พยายามอธิบาย ว่าจริงๆแล้วเขาก็ชอบพระเอกมากๆ แต่ว่าเขาจำเป็นจะต้องเลือก เพราะว่าตอนนั้นคาซัสได้บุกมาปิดล้อมพวกเขาเอาไว้ และเสนอเงินก้อนใหญ่ให้แลกกับการหักหลังสปาร์ตาคัส หากเขาไม่ทำตามตัวเขาเองก็จะถูกฆ่าตายเช่นกัน เขาจึงจำเป็นจะต้องเลือกทำงานนี้ แต่แกนิคัสก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ว่าเขาจะตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตาม สิ่งเดียวที่เขาอยากจะได้ตอนนี้ก็คือตรานั้นและก็เพื่อแก้แค้นให้กับเหล่าพี่น้องของเขาที่ตายไปเขารีบเข้าไปจัดการลูกน้องของเฮอริคิโอทันทีส่วนทางฝั่งเฮอริคิโอก็เข้ามาจับซีเบลเอาไว้เป็นตัวประกันและก็กำลังจะลงมือสังหารเธอต่อหน้าแกนนีคัสแต่โชคดีที่ลอริต้าเข้ามาจัดการเฮอริคิโอไปซะก่อนแกนนีคัสรีบไปเอาเสื้อผ้าและตาประทับของเฮอริคิโอเพื่อที่จะหนีออกไปจากที่นี่และเมื่อเขาเห็นตาประทับที่มือของลอริต้าเขาจึงตัดสินใจจะพาเธอหนีไปด้วย และเมื่อพระอาทิตย์ใกล้ตกงานเลี้ยงของพวกโรมันก็ได้เริ่มขึ้นพวกมันใช้โซ่มัดมือมัดเท้าของนักสู้คนหนึ่งเอาไว้และก็ช่วยกันดึงพร้อมๆกันทั้งสี่ด้านจนทำให้ตัวของนักสู้คนนั้นลอยขึ้นมาจากพื้นเขากรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและพวกทหารโรมันก็พากันหัวเราะด้วยความสนุกสนานและพวกนั้นก็ยังคงดึงต่อไปเรื่อยๆจนแขนของนักสู้คนนั้นหลุดออกไปเป็นชิ้นๆส่วนทางฝั่งคาซัสก็ได้บอกกับสมาชิกสภาคนนั้นเพราะเขาได้กำจัดลอริต้าเจ้าเมืองเก่าที่นี่ออกไปแล้วและเขาก็จะตั้งตนเป็นผู้ดูแลเมืองแห่งนี้และเขาก็จะเอาส่วนแบ่งจากการรับส่วยต่างๆให้กับสมาชิกสภาคนนั้นด้วยแลกกับการที่สมาชิกสภาคนนั้นไปพูดในสภาเพื่อยอมให้เขาเป็นเจ้าเมืองแห่งนี้และสมาชิกสภาคนนั้นก็ตกลงพวกเขาสังหารเหล่านักสู้ที่จับมาได้คนแล้วคนเล่าจนเหลือแต่คนสุดท้ายและนักสู้คนนั้นที่ถูกจับอยู่ก็พูดขึ้นทันทีว่าพวกเจ้าก็เป็นได้แค่ไอ้โรมันขี้ขลาดไม่กล้าต่อสู้ตัวต่อตัวกับข้าฝั่งไทมิเลียสที่เป็นเพชฌฆาตในการสังหารครั้งนี้เขาก็มีความคิดจะทำอะไรบางอย่างเขาเดินออกมาและพูดกับทุกคนว่าวันนี้เราได้กล่าวยกย่องซีซ่าผู้กล้าหาญผู้ที่กล้าแฝงตัวเข้าไปอยู่ในหมู่สปาร์ตาคัสตามประเพณีแล้วการสังหารครั้งสุดท้ายมีความหมายที่สุดของชัยชนะและพวกเราก็ควรจะมอบรางวัลนี้ให้กับซีซ่าเพื่อช่วยส่งมอบความตายให้กับทาสเหล่านี้ซึ่งเมื่อพวกทหารได้ยินแบบนั้นต่างก็พากันเห็นด้วยและก็ตะโกนเชียร์ซีซ่าอย่างฮึกเหิมฝั่งซีซ่าที่โดนไทมิเลียสท้าทายแบบนั้นเขาจึงจำเป็นจะต้องออกมาเขาเข้ามาหาไทมิเลียสและแอบกระซิบไปว่าเจ้าควรระวังปากเอาไว้หน่อยนะจากนั้นเขาก็พูดกับทุกคนว่าชายผู้นี้ไม่สมควรที่จะตายเพื่อเป็นเกียรติให้กับข้าแม้แต่บ้านของคาซัสผู้ยิ่งใหญ่ก็เถอะแต่เขาสมควรตายเพื่อเป็นเกียรติแก่โรมต่างหากและพวกทหารเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งชื่นชมเขาไปใหญ่และในขณะที่เขาไม่ทันระวังตัวนักสู้คนนั้นก็ปรี่เข้ามาชกเขาอย่างจังเพราะว่าไทมิเลียสได้แอบไขกุญแจนักสู้คนนั้นพวกทหารจึงรีบเข้ามาจับนักสู้คนนั้นเอาไว้แต่ซีซ่าก็สั่งให้ทุกคนหยุดเขาบอกกับทุกคนไปว่าให้เจ้าเดรัจฉานคนนี้ได้ช่วยตัวของมันเพื่อให้เป็นไทจากโซ่ตรวนของข้าเพื่อที่ข้าจะได้พิสูจน์ตัวเองอย่างสมเกียรติคัตซัสที่ได้ยินแบบนั้นก็อนุญาตจากนั้นซีซ่าก็โยนดาบให้กับนักสู้คนนั้นและนักสู้คนนั้นก็เข้ามาโจมตีเขาทันทีส่วนทางฝั่งแกนนีคัสก็ได้พาซีเบลกับลอริต้าออกมาตามซอกซอยต่างๆและเขาก็ได้ยินเสียงการต่อสู้ลอริต้าก็บอกกับเขาว่านั่นมันคือการประหารพวกกบฏแกนนีคัสเมื่อรู้แบบนั้นก็อยากจะไปช่วยพี่น้องของเขาเอามากๆแต่ลอริต้าก็ได้สั่งห้ามเอาไว้เพราะว่าพวกนั้นมีกันเยอะเกินไปหากเขาแสดงตัวให้ทุกคนเห็นก็เหมือนกับเอาชีวิตไปทิ้งแกนนีคัสไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นจะต้องเดินหน้าต่อส่วนทางฝั่งซีซ่าก็ยังคงต่อสู้กับนักสู้คนนั้นอยู่และนักสู้คนนั้นก็ชกใส่ซีซ่าเต็มๆแถมยังฟันดาบใส่ที่น่องของเขาไปอีกหนึ่งแผลไทมิเลียสที่เห็นแบบนั้นก็สะใจเป็นอย่างมากและนักสู้คนนั้นก็ยังบุกทะลุทะลวงเข้าไปไม่ยั้งและก็สามารถจัดการซีซ่าได้อีกครั้งแล้วครั้งเล่าตอนนี้ทุกคนเริ่มเป็นห่วงเพราะว่าซีซ่านั้นไม่สามารถต่อกรกับนักสู้คนนั้นได้เลยแม้แต่น้อยนักสู้คนนั้นก็บุกกระหน่ำเข้าไปด้วยความแค้นแต่แล้วซีซ่าก็ได้จังหวะจัดการไปที่แผลเก่าของนักสู้คนนั้นทำให้นักสู้คนนั้นเจ็บปวดจนต้องถอยหลังออกไป จากนั้นซีซ่าก็เข้าไปกระหน่ำใส่ไม่ยั้งและก็ซ้ำไปที่แผลเดิมอีกครั้ง นักสู้คนนั้นยืนแทบไม่ไหวเพราะเจ็บปวดจากแผลเก่า จากนั้นซีซ่าก็แทงดาบเข้าไปอย่างจัง แต่นักสู้คนนั้นก็เอามือของเขามาขวางเอาไว้ และก็พยายามหันไปดาบกลับมาใส่ซีซ่า ทั้งสองต่างยืดเยื้อกันอยู่แบบนั้น แต่ทว่าซีซ่าก็ยังคงควบคุมสถานการณ์ได้ และก็สามารถจัดการนักสู้คนนั้นไปได้ในที่สุด เขาจ้องไปที่นักสู้คนนั้นและพูดว่าเจ้าต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมมาก แต่นักสู้คนนั้นก็หัวเราะเยาะใส่ซีซ่าด้วยความสมเพชเขาพูดไปว่าเจ้ามันก็เป็นแค่ไอ้โรมันกระจอก เพราะเขารู้ตัวดีว่าที่แพ้นั้นเพราะบาดแผลเก่าของเขา ไม่ใช่แพ้เพราะฝีมือของซีซ่า ซีซ่าที่ได้ยินแบบนั้นก็แค้นเป็นอย่างมาก และก็จะลงมือสังหารนักสู้คนนั้น แต่ว่านักสู้คนนั้นก็ไม่ยอมให้พวกโรมันฆ่าเขาเด็ดขาด เขาได้ใช้ดาบจัดการตัวเองทันที ทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็พากันอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก ที่ได้เห็นความใจเด็ดของนักสู้คนนั้น คัตซัสที่เห็นแบบนั้นจึงต้องรีบลุกขึ้นกู้สถานการณ์ โดยบอกกับทหารของเขาไปว่า จงดูเอาไว้นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ของพวกมันฆ่าตัวเองตายเพราะเกรงกลัวซีซ่า ซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้น ต่างก็พากันส่งเสียงร้องขึ้นมาอีกครั้ง และก็พากันตะโกนชื่อของซีซ่าอย่างต่อเนื่อง ไทมิเลียสที่เห็นแบบนั้นก็เจ็บใจเป็นอย่างมาก ที่ไม่สามารถกำจัดซีซ่าได้ ส่วนทางฝั่งแกนนีคัสก็เดินไปตามซอกซอยต่างๆ เขารีบเดินตรงไปหาม้าเพื่อจะขี่หนีออกไปจากที่นี่ แต่แล้วทันใดนั้นเขากลับได้เจอซีซ่าที่เดินผ่านมาทางนั้นพอดี ซีซ่าที่เห็นลอริต้าก็ถามไปทันทีว่าทำไมเจ้ายังอยู่ที่นี่นึกว่าเจ้าไปกับเฮอริคิโอแล้วซะอีก ฝั่งแกนนีคัสก็ไม่มีทางเลือก เขาก็รีบเผยตัวให้ทุกคนเห็น แล้วก็รีบจู่โจมเข้าไปใส่ซีซ่า ส่วนทางฝั่งซีเบลกับลอริต้าก็รีบวิ่งไปขี่ม้า ส่วนแกนนีคัสก็ต่อสู้กับทหารโรมันเหล่านั้น ซีซ่าเองก็เข้าไปจู่โจมแกนนีคัส แต่ก็โดนแกนนีคัสซัดเข้าให้จนเขาได้แผลขนาดใหญ่ เขาไม่สามารถต่อกรกับแกนนีคัสได้เลยแม้แต่น้อย และในตอนนั้นพวกทหารโรมันก็วิ่งเข้ามาอีกจำนวนมาก แกนนีคัสรีบถีบไฟให้ล้มลง เพื่อขวางทางทหารโรมันเหล่านั้น จากนั้นเขาก็รีบขี่ม้าหนีออกไปจากเมือง พวกทหารก็พยายามยับยั้งเขา แต่ก็โดนแกนนีคัสจัดการคนแล้วคนเล่า พวกเขาขี่ม้ามาด้วยความเร็วจนมาถึงประตูเมือง แต่ว่าก็ยังมีพวกทหารโรมันเฝ้าอยู่ตรงนั้นนับสิบ ฝั่งแกนนีคัสก็ไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้น เขายังคงขี่ม้าพุ่งเข้าใส่คนเหล่านั้นอย่างจัง แล้วก็กวัดแกว่งดาบจัดการทหารโรมันเหล่านั้น ส่วนทางฝั่งลอริต้าเธอก็โดนหอกแทงใส่อย่างจัง เธอบาดเจ็บหนักแต่ก็ยังคงสามารถควบคุมม้าได้ และเธอก็ขี่ม้าออกไปจากประตูเมือง ส่วนทางฝั่งแกนนีคัสเองก็สามารถจัดการทหารโรมันที่อยู่แถวนั้นจนหมด ซีซ่าก็พยายามจะตามมาแต่ก็ไม่ทัน พวกเขาสามารถหนีรอดออกไปจากเมืองนั้นได้ ซีซ่าแค้นเป็นอย่างมากและก็อยากจะเอาคืนอย่างสาสม และเขาก็เข้ามาถามคัสซัสด้วยความไม่พอใจ ว่าทำไมถึงไม่ส่งพวกทหารตามไล่ล่าพวกนั้นไป ฝั่งคัสซัสก็ตอบไปว่า ตอนกลางคืนบนสันเขาเต็มไปด้วยอันตราย มันมืดจนเกินไปมันจะทำให้เราเสียเปรียบ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นกองทัพของข้าจะเคลื่อนพลไปที่นั่น แต่ซีซ่าก็ตอบไปทันทีว่าสปาร์ตาคัสมันไม่ได้โง่นะ ท่านหวังจะให้มันรอท่านอยู่ในกองหิมะบนภูเขามีเลียอย่างนั้นหรอ ตอนนี้พวกมันคงจะเดินทางลงเขาไปถึงไหนต่อไหนแล้วมั้ง แต่คัสซัสก็ยังมีความมั่นใจว่าพวกพระเอกจะไม่มีทางหนีไปที่ไหนได้ และเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาได้วางแผนอะไรเอาไว้กันแน่ และภาพก็ได้ตัดมาที่กองทัพของพวกทาส พวกเขาได้มาตั้งแคมป์อยู่ท่ามกลางหิมะบนภูเขามีเลียจริงๆ ที่นี่อากาศหนาวมากพวกเขาจึงต้องก่อไฟตลอด ระหว่างนั้นก็หารือกันไปด้วยว่าจะเอายังไงต่อไป ฝั่งนีเวียก็อยากจะกลับไปตีเมืองซีนูเอซ่าคืน แต่พระเอกก็ตอบไปตามตรงว่าเมืองนั้นถูกยึดไปแล้ว เราคงไม่สามารถบุกยึดกลับมาได้แน่ และแล้วทันใดนั้นแกนนีคัสก็ได้ขี่ม้าเข้ามาถึงที่นั่น ทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็ดีใจเป็นอย่างมาก ที่แกนนีคัสรอดมาได้อย่างกับปาฏิหาริย์ ซาชาก็ดีใจมากเลยรีบเข้าไปกอดเขาทันที แต่เธอกลับเห็นแกนนีคัสนำซีเบลมาด้วย ฝั่งพระเอกเองก็ดีใจเช่นกันที่แกนนีคัสยังมีชีวิตอยู่ ทั้งสองต่างรีบเข้ามากอดกันด้วยความดีใจ ส่วนลอริต้านั้นเธอบาดเจ็บหนักพระเอกจึงรีบไปดูอาการของเธอ ฝั่งนีเวียที่เห็นแบบนั้นก็ถามไปทันทีว่านี่เจ้าจับเชลยมาด้วยอย่างนั้นหรอ แต่แกนนีคัสก็บอกกับทุกคน ว่าตอนนี้เธอเองก็ไม่ต่างอะไรจากพวกเรา ถูกตีตราและอยู่ใต้ฝ่าเท้าของพวกโรมันเหมือนกัน เมื่อพวกเขารู้แบบนั้นจึงรีบพาลอริต้าไปรักษา ฝั่งแกนนีคัสเองก็เข้ามาพูดกับพระเอกด้วยความดีใจ ว่าเหล่าทวยเทพคงได้ยินคำภาวนาของเรา ที่ทำให้เรารอดพ้นจากกองทัพของคัสซัสมาได้ แต่ฝั่งพระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่าข้าเกรงว่าเทพจะมาช่วยเราช้าเกินไป และเขาก็ได้พาแกนนีคัสไปดูอะไรบางอย่าง ห่างออกไปไม่ไกลจากพวกเขา มีกำแพงขนาดใหญ่ปิดเส้นทางเอาไว้ เพื่อไม่ให้พวกเขาลงไปจากเขาลูกนี้ได้ แกนนีคัสที่เห็นแบบนั้นก็อุทานไปด้วยความตกใจว่าไอ้สิ่งแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไงกัน พระเอกก็ตอบไปทันทีว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับชายที่ร่ำรวยที่สุดในกรุงโรม เพราะว่าคัสซัสได้สั่งคนมาขุดร่องลึกเอาไว้ และสร้างกำแพงสูงขวางเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง เพื่อไม่ให้พวกพระเอกหนีไปจากที่นี่ได้ หากยังจำกันได้ใน EP ก่อนๆ เราจะเห็นว่าคัสซัสนั้นได้ส่งกองกำลังของเขาขึ้นไปทางทิศเหนือจำนวนหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะส่งไปทำอะไร มาตอนนี้เราเพิ่งจะถึงบางอ้อ เพราะเขาได้สั่งให้พวกทหารมาสร้างกำแพงขนาดใหญ่เอาไว้ เพื่อให้พวกพระเอกเข้ามาติดกับอยู่ที่นี่ เขารู้ทันพวกพระเอกและได้วางแผนเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้พวกพระเอกได้มาติดกับ ถูกต้อนมาอยู่ในความหนาวบนสันเขามีเลียแห่งนี้ พวกเขาไม่มีทางหนีอีกต่อไป หากกองทัพของคาซัสเคลื่อนพลตามพวกเขามาพวกเขาต้องตายแน่ ฝั่งพระเอกตัวนี้ก็กระจ่างทุกสิ่งทุกอย่าง เขาได้บอกกับแกนนิคัสไปว่า เจตนาที่คัสซัสปล่อยให้เราหนีออกมาบนสันเขา ก็เพื่อจะให้เรามาติดกับอยู่ที่นี่ และเมื่อเขาเคลื่อนทัพมาจากเมืองที่อยู่ข้างหลังของเรา และเมื่อมาถึงความตายก็จะมาเยือนพวกเรา หลังเขาพูดจบ EP ที่ 6 ก็จบลง ก็จบไปแล้วอีกหนึ่ง EP สำหรับซีรีส์สุดเดือดจาก Spartacus ตอนนี้เรื่องราวดำเนินมาใกล้จะถึงจุดจบแล้ว บอกได้คำเดียวว่าเนื้อหากำลังจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้พวกพระเอกก็ได้มาติดกับคัสซัสเต็มๆ แผนการที่คัสซัสได้วางเอาไว้นั้นสุดยอดมาก เก็บทุกรายละเอียดเพื่อไม่ให้พวกของพระเอกหนีรอดไปได้ ตอนนี้พวกทาสเป็นเหมือนไก่อยู่ในกำมือของเขา จะบีบก็ตายจะคายก็รอด พวกเขาไม่จำเป็นต้องยกทัพบุกขึ้นมาด้วยซ้ำแค่ตั้งค่ายปักหลักอยู่ในเมือง พวกทาสก็คงจะหนาวตายอยู่ข้างบนนี้ในที่สุด โดยที่ไม่ต้องเสียทหารเลยแม้แต่คนเดียว ส่วนทางฝั่งพวกพระเอกเมื่อเจอกับสถานการณ์แบบนี้ พวกเขาจะหาทางออกยังไง และจะสามารถพลิกกลับมาได้เปรียบ เหมือนกับที่ต่อสู้กับเกเบอร์หรือไม่ ยังไงไว้เราไปดูกันใน EP หน้า แต่สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ